สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ มาพบกันในวันปิดลีก พี วี พี นะครับอ่าเมื่อคืนนะ reset ลีกน่าจะอ่าราวๆตีหนึ่งครึ่งตีหนึ่งสี่สิบอะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่าแฟนผมเนี่ยอยู่ดีมันแอบสร้าง ไอ ดี นะครับอันนี้คือไม่ใช่ ไอ ดี ลึกลับนะเป็นการสร้าง ไอ ดี ขึ้นมาใหม่อ่ะเพราะว่าใน stream ผมเล่าให้ฟังแล้วว่า TKrangers หมดตูดไปแล้วครับถอย iPhone สิบห้า Pro Max ให้แฟนนะแล้วเขาก็สร้าง ไอ ดี ใหม่ขึ้นมานะครับคือสร้างน่าจะสร้างผ่าน Apple ไอ ดี นะก็คือแบบสร้างใหม่ขึ้นมาเลยนะครับแล้วก็อยู่ดีก็มาถามว่าอ่า Quest พี วี พี เนี่ยทำไมเข้าไม่ได้ผมก็บอกว่าวันนี้ยังไม่เปิดคงยังไม่เปิดหรอกแล้วก็ปรากฏว่าเห็นเล่นกันจนถึงประมาณตีหนึ่งกว่านะประมาณตีหนึ่งสี่สิบนะแล้วบอกนี่ไงเข้าได้แล้วผมก็เลยรู้ว่าเฮ้ย พี วี พี น่าจะ reset ประมาณตีหนึ่งสี่สิบนะเอาวันนี้ไม่แน่เดี๋ยวอาจจะมีอีกคลิปหนึ่งนะก็อาจจะเป็นอ่าซีรีส์ ไอ ดี แฟนแอบสร้าง ไอ ดี นะครับถ้าผมดึงมาเล่นได้นะเพราะว่าผมไม่รู้ว่าการเข้าเกมด้วย Apple ไอ ดี เพราะว่าเขาสร้างบนอ่า iPhone ใช่ไหมสมมติว่าผมดึงมาเล่นบน Android เนี่ยจะดึงมาได้ไหมอ่าแต่ว่าถ้าเกิดดึงมาแล้ว Ruby ก็ไม่น่าจะเห็นนะครับเดี๋ยวรอดูแล้วกันเผื่อจะมีซีรีส์นะครับ เอาโอเคครับก่อนอื่นขอโปรโมทร้านเติมเกมร้านนี้ก่อนนะครับลุงยุทธ Channel ร้านเติมเกมราคาถูกปลอดภัยใส่ใจคนเติมครับ ไอ ดี จะผูกอะไรก็เติมได้หมดนะอ่ะผูก ไลน์ผูก Facebook ผูก Google หรือเป็น Apple ไอ ดี อันนี้ก็น่าจะเติมได้หมดนะอันนี้สอบถามไปที่ร้านลุงเลยอ่าเติมอะไรได้บ้างครับตอนนี้เติมถูกนะยังไงก็มีแค่ iOS ครับต้องบอกก่อนว่าทุกร้านยังไงเติมถูกมี iOS อย่างเดียว Android ไม่มีนะครับแต่ว่าร้านลุงเนี่ยมีบริการพิเศษสำหรับ Android อ่าลุงเข้าใจผู้เล่นเป็นอย่างดีครับ Android ต้องเติมถูกด้วย iOS เท่านั้นอ่านะครับก็ให้ลุงเนี่ยอ่าเปิดกาชาก็ได้อ่าเปิด Ranger เปิดเกียร์นะครับหรือว่ากดรับ Ruby หรือกดรับแพ็คต่างๆมีบริการจากร้านลุงต้องเติมจากร้านลุงเท่านั้นนะอ่านะครับตอนนี้จะเติมเปิดหรือเติมตุนรีบจัดได้เลยนะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ร้านเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะลุงยุทธ Channel ร้านเติมเกมราคาถูกปลอดภัยใส่ใจคนเติมอ่ะโค้งสุดท้ายสุดๆแล้วนะอ่าถ้าเกิดทักแชทแล้วเงียบก็ add ไลน์ไปหนึ่งช่องทางครับ at sign ลุงเก้าแปดแปดอ่ะก็รีบทักแชทไปเติมที่ร้านลุงได้เลยนะจะเติมเปิดเติมตุนจัดได้เลยนะครับ อ่ะตื่นมาก็บันเทิงนะครับบันเทิงมากๆครับอ่ะคลิปนี้เนื้อหาก็คือเบาะแสโคลาโบครั้งที่ห้านะครับก็ได้บอกไปแล้วว่าเดี๋ยวจะเป็น spoil จากทางการรูป โอ้โหเอาตรงๆนะคือผมไม่เห็นรูปล่วงหน้าอยู่แล้วเพราะว่าอันเนี้ยน่าจะมาจากทางการเพราะว่าเขาจะ spoil ทุกช่องทางเลยนะครับทั้งอ่าเพจเพจ Facebook ประเทศไทยเดี๋ยวผมขอดูก่อนว่าทางไลน์นะครับอ่าทางไลน์บัญชีทางการ มีใบไหม อ่า ไม่มี แต่ Twitter มีอ่ะของผมเนี่ยนะตอนนี้นะตอนที่ทำคลิปเนี่ย ยังไม่มีลงในไลน์ทางการ อ่าอันนี้คือหมายถึงบัญชีไลน์นะเท่าที่ดูจะเป็นเพจ Line Ranger ทางการแล้วก็ Twitter ของญี่ปุ่นก็เลยคิดว่าเอ๊ะน่าจะเป็นของทางการนั่นแหละแต่เอาจริงๆจากรูปนะ ไม่มีทางทายถูกไม่รู้เลยไม่มีเบาะแสเลยไม่น่าจะแบบว่าโอ้โหรู้ว่าแบบคืออย่างอย่างอ่าตอน อ่า Tokyo Revengers อันเนี้ยรูปมันง่ายหน่อยมันเอาไปเชื่อมโยงแบบหาจุดเชื่อมโยงแล้วแบบเฮ้ยเป๊ะเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไอตอน Tokyo Revengers เนี่ยอันนั้นน่าชัดแต่อันนี้คือไม่รู้ว่าเอาจริงๆนะต้องใช้คำว่าไม่รู้ซึ่งผมออกตัวอีกครั้งก่อนนะใครจะด่าจะว่าไงแล้วแต่นะครับ คือผมเนี่ยไม่ได้รับการเฉลยอ่าไม่เชื่อไปถามช่องนี้จีฟ็อกก็ได้นะที่เป็นคู่ไลฟ์ในผมที่ช่อง YouTube ทางการนะครับว่าคือถาม creator คนไหนก็ได้จะไม่มีการเฉลยจากทีมงานทั้งนั้นนะครับก็จะมีแค่คำใบ้ที่เขาให้มาที่เหลือก็จะเป็นการพูดคุยกันหลังไมค์ว่าแบบเฮ้ยใครสอบถามหรือซ้อแซะแขกเกาได้ข้อมูลที่ดีที่สุดมาอ่านะครับแล้วก็จับแววตาจับสีหน้าอันนี้แล้วแต่ว่าจะจับถูกจับผิดอันนี้ไม่รู้นะคือทีมงานไม่ได้เฉลยนะครับคือผมก็จะไม่ได้รู้เฉลยแต่คราวนี้ด้วยคำใบ้กับอ่าก่อนที่จะเห็นคำใบ้ผมก็สอบถามนู่นนี่นั่นทั้งเรื่องในเกมทั้งเรื่องคำใบ้โคโลโบแอบถามไปเรื่อยๆอ่ะนะครับก็เลยที่บอกบอกไปเนี่ยเราได้บอกไปหมดแล้วว่ามันจะมีส่วนคำใบ้ของทางการอ่าขยายความแล้วก็ใบ้เพิ่มเติมอันนี้ผมเอามาทำเองอ่าก็จะไม่เห็นจากช่องอื่นๆที่เขาทำเพราะว่าอ่าก็จะมีแค่คำใบ้จากทางการแต่ผมมาเอามาขยายความแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องนี้อ่ะก็ได้บอกไปหมดแล้วครับซึ่งสุดท้ายนะอาจจะวงแตกก็ได้รถพระปากคว่ำก็ได้อ่ะจะมาด่าจะมาอะไรแล้วแต่เลยเพราะผมมองว่า คือยังไงก็ตอนนี้กระแสคนกำลังรอโคลาโบหนักมากและยิ่งรูปออกมาแบบนี้ผมชอบนะจะได้ทำให้แบบเฮ้ยยังรู้สึกตื่นเต้นยังรู้สึกน่าติดตามหรืออาจจะทายเป็นเรื่องอื่นๆได้อยู่อันนี้ผมชอบนะเพราะว่าณตอนนี้คือเรียกได้ว่า engagement จากทุกช่องทางเนี่ยผมว่าดีผมว่าคนเนี่ยโอ้โหรอดูอ่ะเพราะว่ามันโคลาโบสุดท้ายแล้วอ่ะคือแบบว่าอาสิ้นปีแล้วอาจจะได้รู้กันว่าเราจะเสียเงินไปทุ่มโคลาโบหรือจะเก็บเงินไปคริสต์มาสหรือจะเก็บเงินไปเที่ยวปีใหม่อะไรก็ได้อันนี้ผมว่าโอเคนะใครจะด่าจะว่าแล้วแต่เพราะว่าคนทำอ่าประมาณเนี้ยเขาก็ต้องเรียกยอดอยู่แล้วนะครับ เอาโอเคเดี๋ยวลองมาดูกันดีกว่านะเดี๋ยวลองมาดูกันดีกว่านะคลิปนี้ขอไปนิดนึงนะถ้าสมมุติมีการเอารูปของใครมาโดยไม่รับอนุญาตเพราะว่ามีคนส่งรูปมาอีกทีนึงครับเพราะว่าคลิปผมทำตอนอ่าประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่งแล้วมีคนส่งรูปโอ้โหเรียกได้ว่าตื่นมาก็บันเทิงครับส่งมากันเต็มไปหมดเลยนะครับว่าพี่มันใช่หรือเปล่าไม่ใช่นะรถพระปากคว่ำแล้วไหมเอ้ยพลิกล็อกแล้วพี่นู่นนี่นั่นเต็มไปหมดอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนิดนึงนะว่าเขาทายว่าเป็นเรื่องอะไรกันบ้างนะครับอ่ะจากรูปนะ อันแรกเห็นส่งเข้ามาเยอะเหมือนกันเขาบอกว่าเป็น One for All ก็คือ My Hero Academia ผมว่ามันดังมาก ดังมากถ้ามาก็ดีนะเหมือน My Hero มี The Movie เออก็ตรงกับคำใบ้เหมือนกันนะตรงบทไหมอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันอ่าเดี๋ยวถ้าเกิดมาก็ดีเออเรียกได้ว่ามาก็ดีนะครับ อ่าต่อมาถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ก็ยังทายกันต่อเนื่องเพราะว่าอ่าบางคนอาจจะไปเชื่อมโยงกับกิจกรรมใช่ไหมค้อนอธิษฐานลำแสงดาวตกก็ยังทายว่าเป็นเซเลอร์มูนอยู่บางคนบอกว่าเป็นลำแสงแปลงร่างบางคนบอกว่าเป็นแสงจากจันทรานะครับซึ่งเอาจริงๆเนี่ยไอ้รูปคำใบ้จากทางการเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดมันมันดูคล้ายๆกับ ตอนคนชนเทพสองอยู่เหมือนกันเหมือนมันจะเป็นลำแสงแป๊กๆอยู่งั้นอ่ะอันนี้ต้องดูดีๆก่อนนะว่า อ่ารูปจากทางการเนี่ยจะเป็น รูปแสงข้างหน้านะครับหรือว่ารูปข้างหลังเออนะครับอันนี้ไม่รู้นะไปทายกันเอาเองนะอ่านะเพราะว่านะตอนนี้ผมบอกเลยนะครับว่าไปดูที่ต่างๆเนี่ยคนจะเริ่มทายเป็นหลากหลายเพราะว่าดูดีๆเนี่ยมันมีลำแสงปิ๊งอยู่ข้างหน้าแต่ข้างในเนี่ยมันเหมือนเป็นลำแสงวนๆอยู่เอ้ยบางคนเห็นมีทายว่าเป็นนารูโตะด้วย เออเออเออจะเป็นเรื่องอะไรก็ได้ถือว่าแบบเรื่องที่เขาทายๆกันมาเนี่ยมีแต่เรื่องที่ค่อนข้างจะดังอยู่เหมือนกันอ่ะซึ่งเดี๋ยวขึ้นรูปนี้ให้ดูอันนี้เห็นมีคนส่งมานะครับเขาบอกว่าเอาไปถามในโปรแกรมอะไรก็ไม่รู้เอาผมไม่รู้ไปถามซีดิหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเพราะว่าแต่รอบบางคนก็จะมีการเอาไปทายอ่าพวก Chat จี พี ที อ่านะครับโอ้โหเวลามีเรื่องอะไรเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็ถาม Chat จี พี ที กันแล้วนะหรือถาม Siri หรือถามบอทถามอะไรก็ได้ครับคือเขาบอกว่าเป็นคำพูดของอูซังิอ่าที่มาจากเซเลอร์มูนอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ซึ่งผมเนี่ยไปดูใน อ่าทวิตเตอร์นะครับทวิตเตอร์ทางการนะทวิตเตอร์อันนี้เป็นของญี่ปุ่นนะครับซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับผู้พัฒนานะอันนี้เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่มีอะไรอยู่ดีคนก็ไปด่าไปด่าเขาก็ไม่รู้ครับเพราะว่าเขาเป็นทีมงานของญี่ปุ่นอ่านะครับเขาก็แบบเอามาด่าทำไมวะเนี่ยอะไรประมาณนี้ฉะนั้นอย่างที่บอกถ้าจะด่าเนี่ยให้ feedback ไปที่ลิงก์ตู้เกมจะดีกว่านะครับอ่ะซึ่งพอผมไปดูปุ๊บเนี่ย ก็ดึงเอาภาษาญี่ปุ่นของเขาเนี่ยเอาไปแปลอีกทีนึงเอ้ยมันก็มันก็ดูไม่ต่างกันนะมันก็ดูไม่ต่างกันอาฉะนั้นก็อาจจะเป็นไปได้นะครับคือถ้าเกิดเป็นของไทยเนี่ยเขาพิมพ์คำว่าที่นี่คือที่ไหนนะ เออต้องตามนี้นะต้องอ่านตามนี้นะที่นี่คือที่ไหนนะมองเห็นแสงสว่างด้วยมีใครอยู่เหรอนะครับเอาไปถามนะครับแต่ว่าของถ้าเกิดเราแปลความอ่าผมเอาไปแปลความนะบน Google นะครับมันก็จะใช้คำว่าไม่ได้ตรงกันซะทีเดียวครับเขาก็แค่มีแค่ที่นี่ที่ไหนฉันเห็นแสงสว่างฉันสงสัยว่ามีใครอยู่ไหมอ่าอันนี้คือแปลความเป็นของอ่าจาก Google นะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูคอมเมนต์ของ Twitter สักนิดหนึ่งนะครับ โอ้โห มีคนทายว่า My Hero ด้วยนะอันนี้ผมก็ไปแปลภาษามานะครับอ่ะ One for All นะเออนะครับมีเทนสุระอันนี้มาแล้วสลามสลามมาแล้วอ่ะก็ไม่น่าจะใช่นะเออนะครับอ่ะดูแล้วก็ มีดราก้อนบอลก็มีถ่ายเข้ามา เออนะครับอ่ะก็แต่อันเนี้ยผมงงเหมือนกันนะ ว่ามันจะตรงกับเรื่องอะไรได้บ้างนะครับก็คือ eyesight โอ้โหอันนี้คือเรียกได้ว่าทายยากจริงจริงๆผมมีรูปหนึ่งที่ ไม่แน่ใจโอ๊ยแต่ว่าไม่เอาดีกว่าเพราะว่ามันดูไม่ตรงนะก็คือเป็นเรื่องที่ผมเนี่ยทายเอาไว้ครับ เอาอย่างนี้ดีกว่าอ่ะเน้นย้ำอีกครั้งนะอ่ะใครคิดว่าจะเป็นเรื่องอะไรแล้วแต่นะครับเพราะว่าผมเน้นย้ำคือพูดจริงๆว่าเราไม่รู้เฉลยอ่าไม่รู้เฉลยเพียงแต่ว่าจากคำใบ้แล้วก็ที่คุยกันหลังไมค์เนี่ยก็คิดว่าแบบเฮ้ยมันน่าจะใช่เรื่องนี้แหละเพราะดูแล้วเนี่ยมันตรงกับคำใบ้ที่สุดนะครับคือคำใบ้จากทางการเจ็ดข้อเนี่ยเขามีแค่นี้จริงๆแล้วเขาก็ไม่ได้ขยายความอะไรให้ด้วยนะครับอ่ามีผมมีคนอื่นที่ฟังเนี่ยเอาไปขยายความต่อยอดกันเอานะคือข้อแรกเนี่ยต่อสู้แฟนตาซีอันนี้มันก็กว้างอยู่แล้วนะครับอ่าสองเนี่ยดูได้หลายแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งนะครับสามนะครับมีสัตว์เลี้ยงประจำกลุ่มอันนี้คือจากทางการจริงๆนะที่เขาพิมพ์ออกมาเป็นตามนี้เลยนะครับสี่ใส่กระโปรงมากกว่าหนึ่งคนนะครับห้ามี The Movie หกเวทมนต์เวทมนต์เวทมนต์นะครับแล้วก็เจ็ดต่อตอนนี้จะไม่มีคู่เทพอีกต่อไปคือเขาพิมพ์มาแค่นี้จริงๆแล้วเขาก็ไม่ขยายความด้วยคือคำว่าไม่ขยายความเนี่ยอาจจะแบบว่า อ่าบอกไม่ได้หรือก็ยังไม่รู้ เออใช้คำนี้นะครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าผมไม่รู้ว่าใครเป็นคนทำคำใบ้อ่าซึ่งคำใบ้เนี่ยก็อ่ามาจากทางการนั่นแหละนะแต่ผมไม่รู้ว่าใครเป็นคนทำคำใบ้ก็เลยอ่าคิดว่าเขาอาจจะไม่รู้ไหมรายละเอียดเชิงลึกอ่าอย่างเช่นสมมติมาถามผมอย่างเงี้ยผมก็ไม่รู้เรื่องนี้ผมไม่เคยดูผมบอกแล้วผมไม่เคยดูนะครับอ่าถามชื่อรู้จักชื่อไหมรู้จักชื่อแต่ไม่เคยดูก็เลยถ้าไปถามรายละเอียดเราก็อาจจะไม่รู้อ่านะครับว่าแบบยังไงนะ แต่เมื่อมาจับดูคำใบ้ทั้งหมดนะครับอ่ะต่อสู้แฟนตาซีก็โอเคนะครับว่าเป็นภาพรวมที่ดูยังไงมันก็ตรงกันหลายเรื่องครับซึ่งนะครับดูได้หลายแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งเนี่ยเรื่องนี้ที่ผมคิดว่าน่าจะใช่เนี่ยมันดูได้แบบเยอะจริงๆอ่าแล้วก็เป็นพากย์ไทยแล้วก็แบบคือมันเยอะมากอ่ะคือผมใช้คำว่าเกลื่อนกลาดแล้วเขาก็แบบเออเออเกลื่อนกลาดก็เลยคิดว่าเรื่องนี้คือมันหาดูได้หลายแพลตฟอร์มมากจริงๆครับคือเรื่องนี้เอาตรงๆนะเป็นอนิเมะที่ เอาจริงๆไม่ได้เก่ายังถือว่ายังอยู่ในกลุ่มใหม่ๆนะครับแต่ว่าตอนที่เป็นมังงะเนี่ยก็ก็นานหลายปีอยู่แต่ว่าเป็นอนิเมะก็หลายปีอยู่เหมือนกันอ่าแต่ว่าตรงนี้ก็อย่างที่บอกว่าอย่าได้ดึงไปเป็นประเด็นมันไม่ได้มีหลักสูตรตายตัวว่าอ่าคำว่าห้าปีคือใหม่นะคำว่าสิบปีคือกลางยี่สิบปีคือเก่าตรงนี้อย่าไปตีความเยอะเพราะว่ามันไม่ได้มีข้อตายตัวนะครับอ่าแต่ว่าเอาเป็นว่าเรื่องนี้ไม่ได้เก่าสักเท่าไหร่นะครับถ้าเก่าก็คืออาจจะหมายถึงมังงะที่แบบว่าเอออาจจะออกมานานกว่านี้หน่อยนะครับอ่าแต่ว่าอนิเมะนี่ถือว่าค่อนข้างจะใหม่มากเรื่องนี้อันนี้คือถ้าหมายถึงเรื่องที่ผมคิดว่าใช่นะนะครับอ่ะต่อมาเนี่ยมีสัตว์เลี้ยงประจำกลุ่มคือ พอมันมีคำนี้ขึ้นมาเนี่ยมีสัตว์เลี้ยงประจำกลุ่มใช่ไหมทำไมต้องใช้คำใบ้คำนี้อันนี้เราต้องอ่านใจคนทำคำใบ้ก่อนอ่าเพราะว่าในฐานะที่ผมเนี่ยก็เป็นคนเคยทำคำใบ้มาก่อนหน้านี้ยาวนานอยู่เหมือนกันเนี่ยเราต้องอ่านใจคนทำคำใบ้ก่อนว่าเขาต้องเอาจุดเด่นออกมาสิไม่ใช่ทั่วๆไปถามว่าอนิเมะเรื่องไหนที่มันไม่มีสัตว์เลี้ยงเข้ามาเกี่ยวข้องน้อยนะอย่างน้อยต้องมีหมูหมาคาไก่แมวเข้ามาเกี่ยวข้องมันอาจจะไม่ใช่สัตว์เลี้ยงประจำกลุ่มมันอาจจะเป็นอ่าสัตว์เลี้ยงที่เป็นเพื่อนสนิทตัวเอกอ่าตัวพระเอกตัวนางเอกอะไรก็กันไปแต่พอเขาใช้คำว่ามีสัตว์เลี้ยงประจำกลุ่มเนี่ยหมายความว่ามันต้องมีอะไรเฉพาะพิเศษด้วยเออว่าแบบเฮ้ยเนื้อเรื่องตรงเนี้ยมันต้องมีเนื้อเรื่องว่าไอ้ไอ้กลุ่มนี้มีสัตว์เลี้ยงเป็นกลุ่มนี้อ่าไอ้กลุ่มนี้เป็นไก่ไอ้กลุ่มนี้เป็นหมาไอ้กลุ่มนี้เป็นงูเป็นไดโนเสาร์เป็นอะไรก็ได้เป็นจระเข้อะไรประมาณนี้ผมก็เลยเดาใจจากคนทำอ่ะว่า คำใบ้ตรงเนี้ยมันต้องมีความพิเศษมันไม่ใช่ว่าแบบเป็นสัตว์เลี้ยงทั่วไปไม่งั้นคำใบ้เนี้ยมันต้องเกิดขึ้นในทุกรอบถูกป่ะอ่าอย่างเช่นตอนอ่า อะไรอ่ะ โอ้เอาเป็นว่าหลายเรื่องแล้วกันคือมันก็มีสัตว์เลี้ยงน่ะเข้ามาเกี่ยวข้องแต่อันเนี้ยเขาใช้คำว่าเป็นสัตว์เลี้ยงประจำกลุ่มซึ่งผมก็เลยตีความว่าเฮ้ยอย่าตีความว่าเป็นสัตว์เลี้ยงเพราะเดี๋ยวคนจะคิดว่าเป็นหมาแมวเท่านั้นใช้คำว่าเป็นสัตว์ที่เลี้ยงประจำกลุ่มดีกว่านะครับส่วนข้อสี่เนี่ยมีกระโปรงมากกว่าหนึ่งคนเนี่ยอ่า มันก็เลยทำให้คิดได้ว่าเฮ้ยเซเลอร์มูนไหมเป็นผู้หญิงไงใส่กระโปรงล้วนๆเอ้ยก็ได้หรือจะเป็นสาวน้อยมาโดกะไหมอ่าหรือจะเป็นพิตตี้เคียวไหมอ่ะอันนี้ไม่รู้นะครับเพราะว่าเขาใช้คำนี้ก็คือเขาไม่ได้บอกว่าเอ้ยเรื่องนี้เป็นชายชายหญิงหญิงหรือหญิงล้วนไม่มีคำใบ้นี้ถามเขาก็ไม่บอกนะครับเขาเลยใช้คำว่ามีใส่กระโปรงมากกว่าหนึ่งคนก็ไปถ่ายเอาอาจจะเป็นผู้ชายใส่ชุดนักรบกระโปรงก็ได้หรือจะเป็นผู้หญิงโดยตรงก็ได้อ่าซึ่งตรงเนี้ยไม่รู้นะครับอ่าซึ่งผมพอไปดูปุ๊บเออก็น่าจะเป็นผู้หญิงนี่แหละนะส่วนข้อห้าอันเนี้ยมันชัดแบบสว่างแจ้งเลยจริงๆนะก็คืออ่ามี The Movie นะครับอ่ามี The Movie เนี่ยเอาจริงๆตัดได้ค่อนข้างจะหลายเรื่องเลยนะครับอ่าซึ่งเรื่องนี้ก็มี The Movie แล้วที่ผมคิดว่าเป็นเรื่องนี้ผมเอาไปขยายความเองนะว่าอ่าเรื่องนี้ อ่าเป็น The Movie ที่ฉายในญี่ปุ่นส่วนในไทยนี่ไม่ได้ฉายน่าจะติดช่วงโควิดนะก็เลยมาลงสตรีมมิ่งแทนนะอ่ะส่วนเวทมนต์เวทมนต์เวทมนต์เนี่ยก็เป็นเนื้อเรื่องที่เกี่ยวกับเวทมนต์ค่อนข้างจะเยอะอ่ะซื้อลองไปดูแล้วกันอ่าสมมติ My Hero เป็นเวทมนต์ไหมถ้าเซเลอร์มูนเนี่ยก็ถือว่าท่าไม้ตายของเขาก็ถือว่าเป็นท่าเวทมนต์นะอ่าอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่คำใบ้มันคือเวทมนต์เวทมนต์เวทมนต์มันคือคงจะแบบโหเน้นกับคำว่าเวทมนต์มากๆซึ่งไอ้เรื่องเนี้ยมันหันไปทางไหนมันก็ใช้คำว่าเวทมนต์เนื้อหาเนี่ยโอ้โหแทบจะตลอดอะชื่อเรื่องชื่อตอนนู่นนี่นั่นอะไรก็เวทมนต์ไปหมดเลยนะครับ อันสุดท้ายเนี่ยต่อจากนี้จะไม่มีคู่เทพไปต่อไปผมว่าข้อนี้ตัดทิ้งไปเถอะอย่าไปคิดเยอะอย่าไปฟันธงกันเยอะอย่าไปคิดมากเพราะคนไปคิดลามไปถึงว่า Ranger จะเป็นเก้าดาวทุกตัวจะไม่มีเก้าดาวสักตัวหรือแบบโอ๊ยเป็น damage ทะลุทุกตัวเป็นตัวป่วนทุกตัวอ่ะไม่เกี่ยวเพราะอย่างที่บอกว่าสุดท้ายเนี่ย Ranger ก็ยังคงภาพลักษณ์ของ Ranger ตัวเด่นเป็นเก้าดาวสองตัวก็น่าจะเป็นไปประมาณนั้นนะครับอ่าไม่ได้เกี่ยวอะไรนะคำใบ้คือน่าจะเกี่ยวกับเนื้อหาตัวอ่าเนื้อเรื่องมากกว่าซึ่งเดี๋ยวก็ดราม่าอีกเอ้ยไหนบอกไม่มีคู่เทพไอ้นี่เทพไอ้นั่นเทพมันก็ดราม่ากันไปอย่างที่บอกว่าเราต้องอ่านใจคนทำคำใบ้ว่าทำไมเขาถึงทำคำใบ้ออกมาประมาณนี้อ่านะครับเขาคือเขาอาจจะต้องดูเนื้อเรื่องเนื้อหาอะไรประมาณนี้นะครับอาฉะนั้นเนี่ยวันนี้นะผมว่าสนุกอ่าจะได้ไม่ฟันธงไปเป็นเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะครับเพราะว่าผมก็ได้บอกแล้วนะครับว่าเบิร์ดคำซิว่าวเออเออเออหรือวิดคมวะอะไรก็ได้ครับอาจารย์วันนี้สนุกสนุกทายกันต่อพรุ่งนี้เดี๋ยวมาอีกเพราะอย่างที่บอกว่าคำใบ้จากทางการน่าจะเป็นรูปนะครับอ่าวันนี้ยี่สิบหกไปแล้วใช่ไหมก็จะเป็นยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดอ่าอีกสองวันนะคิดว่าน่าจะเป็นรูปยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดส่วนยี่สิบเก้าเนี่ยน่าจะเป็นคลิปเฉลยเลยยี่สิบเก้าน่าจะเป็นเฉลยเลยนะครับอาฉะนั้นเนี่ยใครที่ไม่เอาและดู ที เค มันปั่นเหลือเกินมันบิดคมว่ะแน่นอนครับก็ต้องไปรอวันพุธที่ยี่สิบเก้าอันนี้น่าจะเป็นวิดีโอเฉลยจากทางการนะเพราะว่าโคโรโบมาพฤหัสที่สามสิบธันวาคมเออฉะนั้นนะครับก็เอาเป็นตามนั้นละกันอ่ะวันนี้ลองมาทายกันอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมทิ้งท้ายเอาไว้นิดนึงว่าคือผมเล่าให้ฟังไปแล้วแล้วเรื่องนี้เล่าตรงๆจริงๆว่าก่อนที่จะได้คำใบ้ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยเราเรากลัวว่าจะไม่ได้ข้อมูลเลยเลยเราก็ถามก่อนว่าเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่า เราได้แค่คำใบ้พื้นฐานเนี่ยมันจะมีอะไรบ้างอ่านะครับเขาก็บอกว่าก็มีแค่เนี่ยต่อสู้แฟนตาซีนะครับดูได้หลายแพลตฟอร์มนะครับแล้วก็มีสัตว์เลี้ยงประจำกลุ่มผมก็แบบเฮ้ยก็ยังถือว่ายากนะผมก็เลยถามเขาด้วยความอยากรู้โดยปกติเนี่ยจะต้องถามก่อนเพราะว่าผู้เล่นก็จะอยากรู้ว่าเรื่องนี้ดังดังประมาณไหนนะครับ คือเขาก็เงียบอ่ะเงียบคือในที่นี้คือไม่รู้จะพูดยังไงอ่าคือตีความไม่ถูกเพราะว่าเขาก็ได้ยินชื่อเขาก็ไม่เคยดูเหมือนกันอ่าประมาณนี้ซึ่งนะ ถ้าสมมติ สมมตินะเป็นเซเลอร์มูนอ่าผมเชื่อว่าเซเลอร์มูนเดินถามคนตามถนนสิบคนก็น่าจะรู้จักสิบคนน่ะถ้าไม่ใช่เด็กเกิดใหม่นะเออก็น่าต้องรู้จักเซเลอร์มูนหมดถามว่าดูหรือไม่ดูเป็นอีกเรื่องหนึ่งต้องถามว่าชื่อเนี่ยเคยได้ยินไหมหรือถามว่า My Hero Academia เอออันนี้อาจจะแบบพอไอ้นี่หน่อยว่าบางคนเขาก็อาจจะไม่รู้จักถ้าไม่ใช่ไม่ใช่สายอนิเมะอ่าอันนี้ถือว่าดังนะคือ My Hero ถือว่าดังมากๆอย่างนี้นะครับเขาก็อาจจะแบบว่าอ่าต้องมีคนรู้จักชื่อเยอะอ่าเดี๋ยวอย่างที่บอกนะมันขึ้นอยู่กับว่าเราไปถามใครอ่าแต่ว่าอย่างที่บอกว่าเรื่องเนี้ย คือพอไปถามคนที่เขา ก็ดูอนิเมะอยู่นะครับ เขาก็ยังรู้สึกว่าเฮ้ยเรื่องนี้ก็ยังแบ่งกลุ่มค่อนข้างจะลำบากฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยตัดพวกเรื่องที่ประเภทที่ว่าดังในวงกว้างต้องใช้คำนี้นะอ่าเราต้องแยกให้ออกก่อนว่าคำว่าดังในวงกว้างกับดังเฉพาะกลุ่มมันจะแตกต่างกันเพราะว่าเราต้องดูว่าเราไปถามใครนะซึ่งอย่างเรื่องนี้ที่ผมคิดว่าใช่เนี่ยในคนในเกม Ranger เขาใช้คำว่าดังมากค่อนข้างจะดังมากๆเลยสำหรับคนที่เขาเป็นสายอนิเมะอ่าเขามาเล่นเกมนี้เพราะว่าพอ collab เนี่ยเพราะอนิเมะเนี่ยเขาบอกว่าเรื่องนี้ค่อนข้างจะดังมากอ่านะครับฉะนั้นเนี่ย พรุ่งนี้เดี๋ยวรอทายกันอีกอ่ะวันนี้คำใบ้ครั้งที่อ่าห้านะครับ ไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วกันเพราะว่ายังอยากให้สนุกอยู่นะครับเราแค่เอารูปจากทางการเนี่ยมาลองถามดูว่าคิดว่าจะเป็นเรื่องอะไรอ่าจะยังตรงกับที่ผมบอกไหมหรือจะฉีกแนวไปยังเรื่องอื่นๆอ่ะคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับโอเคทิ้งท้ายกันด้วยร้านเติมเกมร้านนี้นะครับลุงยุทธ Channel ร้านเติมเกมราคาถูกปลอดภัยใส่ใจคนเติมครับ ไอ ดี ผูกอะไรก็เติมได้หมดนะ ไลน์ Facebook Google นะครับเติมถูกมีแค่ iOS นะครับแต่ว่าร้านลุงมีบริการพิเศษนะสำหรับ Android นะอยากเติมถูกด้วย iOS ครับต้องเติมที่ร้านลุงนะครับอาจจะเติม Ruby นะครับเติมเยอะลดเยอะนะครับอ่าแพ็คต่างๆจัดได้เลยนะครับให้ลุงเปิดกระชากกดรับ Ruby จัดได้เลยนะครับอ่าโค้งสุดท้ายแล้วนะต้องรีบจัดนะทั้ง Ruby แล้วก็แพ็กเกจต่างๆเติมเปิดเติมตุนจัดได้เลยครับแปะลิงก์ร้านเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะลุงยุทธ Channel ร้านเติมเกมราคาถูกปลอดภัยใส่ใจคนเติมอ่าชอบก็จัดประหยัดทำไมครับถ้าทักแชทไปเงียบก็ add ไลน์ไปหนึ่งช่องทางครับ at sign ลุงเก้าแปดแปดอ่ะรีบไปจัดได้เลยครับวันนี้ประมาณนี้เองครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ